ผลิตเหล็กกล้า
โอ้ดูดิ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ผาแดง
ฮะเลี้ยวขวานี่เหรอ
โอ้ยมีทางรถไฟด้วยนี่ นี่ ตรงนี้ไม่ใช่แหลมฉบัง
มาบตาพุดนี่ผาแดง อันนี้ไม่ใช่สะพานถนนข้ามนะครับ สะพานเกี่ยวกับพวกท่อส่ง ก๊าซพวกอะไรทั้งหลายทั้ง
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้ากิโล
เนี่ยนิคมอุตสาหกรรมผาแดง
โอ้สวยมาก
ใหญ่เนาะ
เออแปลกตาดีอ่ะ
นี่เรามาเที่ยวนิคมกันเหรอ
เออไม่เคยเข้ามาเลย
ใหญ่เชียว
นึกว่าต้องแลกบัตร <laughs> คือมันเป็นพื้นที่แล้วก็แบบว่าทำไว้ให้เลยแล้วก็มีหลายๆบริษัทใช่ไหม
ใช่ใช่ คือทำเกี่ยวเป็นโรงงานอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใช่พื้นที่นี้สำหรับ
ใช่
คือไม่ไม่แบบมีที่อยู่อาศัยของคนอะไรเงี้ยนะ กันไว้เลย
การ
โอ้ดีจัง
เป็นอุตสาหกรรมอย่างเดียว
ฉันมาทำอะไร
ฉันมาเที่ยวนิคม
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่
สะพานลอยเหรอ ขอโดดบันจี้ชัม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยโรงปุ๋ย
เรามาถูกหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิ ถูกหรือเปล่า
<laughs> บอก บอก เริ่มลังเลเริ่มไม่มั่นใจ
เริ่มไม่มั่นใจ
มีอยู่ในนี้จริงเหรอ
ต่อไปบนซอยโรงปุ๋ยอีกแปดร้อยเมตร
อ่าไม่ถึงกิโลแล้วน่าจะถึงแล้วนะครับ อ๋อต้องทำอะไรอ่ะตรวจก่อนเหรอปะ
รับบัตรเข้าชม
อ๋อรับบัตรเข้าชม เขาเขารู้ได้ไงว่าเราจะมา
เออ
<laughs> อ๋อ อ๋อตรงนี้ก่อนทำอะไรครับ สวัสดีครับ
แลกบัตรก่อนนะครับ
อ๋อแลกบัตร
อันนี้มากี่ท่านครับ
สองครับ
สองครับสองคน
สองท่าน บัตรประชาชนใบหนึ่งครับ
โอเคอันนี้เขาจะให้เราแลกบัตรประชาชน แล้วก็น่าจะถ่ายรูปแหละ แล้วก็เดี๋ยวรับแลกบัตรนะครับ พี่มามาถึงปุ๊บเขาโบกเราเลยเนาะเหมือนเขารู้ว่าเราจะมาเนี่ยเนาะ อาคารนิทัศน์ พฤกษาพันพฤกษา
รอ รอรถบัสออกก่อนนะครับ รถบัสออกมา
อ๋อเรารถบัสออกมาก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวที่ ดอกไม้นี่คือเดี๋ยวเลี้ยวเข้านี้เหรอ
ครับเลี้ยวเขานี่เลยในในสวนดอกทิวลิปอะครับ
อ๋อ แล้วมันจอดรถตรงไหนอ่ะ
อ๋อ
มีลานจอดนะครับด้านในมีรปภเขาแนะนำอยู่
อ๋อโอเค
อ่ารอรถบัสออกก่อน
อ๋อ นี่ติดตัว อ๋อ
โอเคเขาจะมีบัตรอย่างนี้ให้เราติด ติดเสื้อไว้นะครับห้ามหายนะ ไปโอเคเขารอให้เราเอารถบัสให้เขาออกรถบัสออกมาก่อนนะ
อืมรถใหญ่รอก่อน
เอออันนี้เราก็จะเข้านะครับ
คุณมาถึงแล้ว
อ๋อระบบจัดการเขาดีเหมือนกันโอ้ยดูดิ
เอ
ดูที่ข้างในอ่ะ
ว้าวจุดจุดส่งผู้เยี่ยมชมลานจอด
ว้าว ว้าวดูดิข้างในอ่ะหลังคาเป็นเป็นเป็นต้นไม้เนี่ยเป็นต้นหญ้า
เออ นึกถึงที่ไหนรู้ป่ะที่จุฬา
จุฬาเหรอสวนจุฬาร้อยปี
ที่แอบพาร์คอะเออ
จุฬาร้อยปี
ที่ข้างบนมันข้างล่างมันเป็นพวกไอ้นั่นใช่ป่ะแล้วข้างบนก็
เออเฮ้ยดูดีนะ อันนี้คืออะไร ผู้เยี่ยมชมจุดรับส่งใครเราจอดตรงไหน อ๋อนะโหมีคนโบกตลอดทางเลยเพื่อนๆ ป่ะที่จอดรถ อ๋อ โอ้ยทำดีนะเนี่ย
อืม
นี่เลยตรงนี้
ว่าเราก็จอดเลย
จอดเลย
จอดตรงไหนดี
มีบัตร visitor ให้นะครับแต่เขาก็คืนบัตรเรานะคือเหมือนเราเอาบัตรเราไปถ่ายรูปเราก็ถามว่าจำนวนคนมากี่คนอย่างเงี้ยนะครับก็จะให้บัตรตามจำนวนคนนะครับไป
ใช่
น่าจะอยู่ตรงนู้น ว่าอาคารอ๋อทางเข้าคือตรงนี้นะเพื่อนๆโอ้ป่านี้ทางเข้านะ
เออ
ป่าเข้าไปในอาคารนะข้างในก็จะมีเหมือนโชว์ดอกไม้เมืองหนาว <laughs> ซึ่งตรงข้ามกับเมืองไทยนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงขออนุญาตดูกฎข้อห้ามนิดนึงนะครับ อ๋อห้ามประมาณว่าห้ามอาวุธ ห้ามแอลกอฮอล์ห้ามโดรนนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือไม่นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาโอ้เย็นเลยอ่ะตรงนี้ล็อบบี้เขา เดี๋ยวเราไปโซนข้างนอกก่อนดีกว่า ตรงนี้ก็จะเหมือนมีนิทรรศการน้อยๆนะครับ โอ้ตรงนี้สวย เดี๋ยวเราไปสวนน้ำตกอะไรข้างนอกก่อนละกันฮะ ทางไป ชมดอกทิวลิปนะ ว้าว เป็นน้ำตกก่อนนะครับต้อนรับเราด้วยน้ำตกก่อนแต่ทิวลิปน่าจะอยู่ในห้องเย็นนะไม่รู้นะคิดว่านะก็อาจจะให้เราเดินตรงนี้ไปก่อน
เอาเครื่อง
เออประตูเปิดแบบอย่างนี้นะ โอ้โห ถ่ายตรงนี้ก่อนนะอุ้ยตอนนี้ขนาดวันธรรมดานะคนยังเยอะขนาดนี้เลยเฮ้ยทิวลิปจริงปะเนี่ยโอ้สวยมาก เข้ามาแล้วโอ้โหสวยตรงนี้อากาศเย็นเพื่อนๆใส่เสื้อหนาๆหน่อยก็ดีนะ มีของขายด้วยมีขนมมีกาแฟขายนะครับ เออ
ตั้งตั้งขาไปโดนดอกไม้เขา
อู้อู้
ดอกไม้ร่วง
งดจับโอ้มีมีดอกอันนี้ด้วยอ่ะ
มาถึง
เคยไปเห็นที่ไหนนะเหมือนทั้งเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงรายนะมีดอกแบบนี้นะครับ โหเย็นเย็นเหมือนมาเที่ยวหน้าหนาวเลยเนาะ
เออ ห้ามนั่งแปลงดอกไม้
ถ่ายรูปมันเลยอะเพื่อนๆนี่ผมแนะนำเลยนะใส่เสื้อกันหนาวมาก็ดี <laughs> หนาว อ่ามาที่น้องอะไรนะไอเย็น
ไอเย็น
<laughs> ไอเย็น อ๋อสิบห้าองศา เอ็นดูนะ มีร้านคาเฟ่เมซอนอยู่ในนี้ด้วยนะโอ้โห มีโปรอะไรเงี้ยเหมือนกันราคาเท่ากับข้างนอกนะ โอเคเราออกนะดีนะตรงเนี้ยเขาจะเหมือนมีปรับปรับอุณหภูมิให้เราอ่ะแบบว่าไม่ต้องเย็นมากก่อนที่จะออกไปข้างนอกร้อนเนาะจะมีแบบเออเข้าใจคิดนะเนี่ย อ๋อมีถุงใส่ร่มด้วยนะครับเนี่ย
ดูแว่นดูแว่นครับดูแว่น
แว่นแว่น
ดูแว่นครับ
โอ้แว่น <laughs> เรียบร้อยเพื่อนๆดูดิ
ดูแว่นครับ
โอ้ ตอนนี้เราก็ออกมาข้างนอกแล้วนะโห ก็จะเป็นน้ำตกนะเหมือนเดิม โหตรงนั้นเดินไปได้หรือเปล่าหรือมันได้แค่นี้มันให้มันให้เห็นแค่นี้เนาะ แต่ข้างในมันมีน้ำตกชั้นในอีกนะ
เนี่ย
เราลองเดินดูไหม เลยประตูไปเดินไปได้อีกความเร็วนะ เราลองดูสิ สวยอ่ะโอ้โหจัดกว่าจะได้แบบนี้เนาะ
เนี่ยเหรอต้นว่าที่มาของบางว่า
แซมต้นไม้อ๋อบางว่า มันก็ดูดูไม่ได้แตกต่างจากต้นไม้ปกตินะ
ใช่เปล่า นึกว่า
อ๋อไม่มีมันสุดแค่ตรงนี้เนาะเดินเข้าไปไม่ได้ ดูแล้วเหมือนเหมือนเป็นอาคารเป็นวงกลมเหมือนรูปโดนัทเลยเนาะเนาะใช่ป่ะเนาะเพราะอันนี้ตรงนี้มันเป็นล็อบบี้อ่ะแล้วตรงนี้ส่วนตรงนั้นก็เป็นที่แสดงทิวลิปนะแล้วก็เป็นตีตีเป็นวงกลมอ่ะ
เออ อืม น่าจะตีวงกลม
ไปเราเดินออกไปดูนิทรรศการตรงตรงล็อบบี้หน่อยละกัน อ๋อนี่ไงนี่ไง อะไรนะ ดูไม่ออกเหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นเครื่องมืออะแหละ
ขุดเจาะมั้ง
อืม
ตัดแยกระบบ
นี่อันเนี้ยเหมือนเราเห็นอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ ตรงก่อนจะเลี้ยวมาอ๋อ
น้ำโกดัง ถังเก็บ L แก๊ส แอล จี
แล้วก็มีเรือจำลองด้วยนะครับ ขนส่ง แอล เอ็น จี
โรงปูนสูงอ่ะ
มีกังหันลมด้วยเพื่อนๆ เราเข้าไปดูในส่วนของเอ่อขอเรียกว่านิทรรศการแล้วกันนะครับ L แอล เอ็น จี นะครับ
ข้อดีของ แอล เอ็น จี
ก็เป็น
แต่ต้องเย็นถึงลบหนึ่งร้อยหกสิบ
สาม
องศาเซลเซียสนะ เราจะกลายเป็นก๊าซธรรมชาติเหลวหรือแอลเอ็นจี
ลบร้อยหกสิบเลยเหรอ
เป็นน้องไอเย็นที่ตัวเล็กจิ๋วลงถึง หกร้อย เท่า
โอ้นี่เหรอของเขาหมดเลย เป็นภาพยนตร์นะเราเข้าไปดูหน่อย
ภาพยนตร์สาม
ขอโทษนะครับ
ให้เป็นปอดขนาดใหญ่ของชุมชน โดยฟื้นฟูระบบนิเวศดั้งเดิม และยังคงอนุรักษ์พืชพื้นถิ่น รวมถึงพันไม้อื่นๆ ป่าอย่างยั่งยืน พลังงานให้กับประเทศ ด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม
อาคารที่ตั้มบอกอ่ะที่มันเป็นโดโดนัทอ่ะแล้วตรงกลางเป็น
อ๋อ เราไปยัง อ๋อเป็นวงกลมใช่ไหม
เออ
อ๋อ อ๋อแล้วก็
Climate Atrium
ตรงกลางก็เป็นน้ำน้ำตก อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ที่เราอยู่ก็คือในนี้แล้วก็คืออยู่ในนี้แหละตอนเนี้ยนะ ออกทางนี้ป่ะ ออกทางเดียวกันใช่ป่ะ
เยอะมากอ่ะ
คนเยอะ
มาเป็นกรุ๊ปทั้งนั้นเลย
คือนะวันธรรมดานะเพื่อนๆตอนเนี้ยเอ่อตีไปสักสิบเอ็ดโมงนะ คนแน่นแล้วอ่ะ เปิดเก้า เก้าโมงครึ่งเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูอ่าตรงนี้หน่อยนะ มันจะมีเหมือนทางเดินคล้ายๆทางเดินชมป่านะครับ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่ามัน มันมันเดินกลับทางบนหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรากลับ ทางนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวต้องเดินกลับมาไม่รู้เนาะ
ไปทางโน้นเหรอสะพานโน้นป่ะ
เออ แล้วมันจะเดินกลับเข้ามานี้หรือเปล่า
น่าจะได้นะ เออออกซิเจน
มาฟอกปอดเนาะ
ต้นชะมวง
โอ้
เนี่ยใบ
ไหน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 
ใช่ป่ะ
เนี่ยเหรอ หมูชะมวงอะไรน่ะเหรอ
เออนั่นน่ะ
นี่ไงหมูกับชะมวง นั่นเขามีเหมือนเนี่ย มีต้นนั่นนะเนาะ เหมือนตรงนั้นเนาะ แสดงว่ามันเป็นสภาพป่าเดิมหรือเปล่า
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นป่าเดิม
หรือเขามาปลูก
แล้วเขาเหมือนแบบพัฒนา
อ๋อ
มามาอนุรักษ์เพิ่มตอนคนก็เอามาปรับปรุง ให้มันไปด้วยกันได้ เออดีอ่ะอย่างเงี้ยไม่ร้อนยังไงก็ไม่ร้อน
โอ้ตรงนี้มีทางแยก แต่ตรงนี้น่าจะถ่ายรูปสวยนะเนี่ย มันเป็นเหมือนยื่นยื่นเข้าไป ยื่นไปไหนนะ สวยหรือเปล่า โอ้เผื่อมีคนตกน้ำนะเนี่ย ทางโค้งเลยเหรอ
ไอ้ยืนตรงเนี้ยไม่ไม่ต้อง
นี่ตรงนี้ตรงที่เห็นตรงนั้นหรือเปล่า หรือว่าเดินไปอีกไม่รู้นะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเนินขึ้นมาหน่อย
ลาก
โอ้ยตะเคียน ต้นตะเคียน
เขียน
มีต้นเล็กจัง อ่า ตรงนี้มีมีจุดยื่นอีกแล้ว เอ๊ะหรือว่ามันเลี้ยวเลย
ไอ้นี่ที่กลับไงเลี้ยว
อ๋อ เลี้ยวแล้ว
อันนี้สุดตรงโน้น
อันนี้น่าจะสุดนะครับ
แต่ไปดูสุดว่ามันมีอะไรจิกต้นจิก ดอกจิก
จิกทะเล
ข้าวหลามข้าวหลามตัดดอกจิกไง
ใช่จิกที่
ใช่
จิกที่เราเจอที่สวนรถไฟป่ะ
มีหมดแหละเออ
นี่เออใช่ใบมันมันมันอ่ะ
นี่แหละ
เอาไปได้อีกอ๋อสุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
นี่ไปอีกอ่ะ สุดแล้ว
แล้วจะทำมาทำไม
ก็เป็นจุดชมไง
<laughs> อ๋อเพื่อให้เห็นต้นไม้
จิกสวนนี่อะไรจิกมุจลิน
อืม
มุจลินนี่ชื่อมุจลินนี่ชื่อพญานาคป่ะ
จิกมุด ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
อ่า ตรงนี้จะมีเสาธง ธงชาติไทยนะครับ อันนี้คืออาคารที่เราดู เอ่อพันไม้เมื่อสักครู่นะครับ ข้างบนเขาจะเป็นเหมือน
หลังคาเขาก็ปลูกนะเป็นพวกแบบพวกมอสเฟิร์น
อืม เออ มันเหมือนมีบันไดเดินขึ้นไปได้ด้วยนะน่ะ
เออ
ป่าเราจะเดินกลับไปตรงที่จอดรถแล้วนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อ่ากลับมารถแล้ว นี่ไงเดี๋ยวคืนตรงนี้แหละ
เอาบัตรมา
อาจจะต้องคืนบัตรตรงนี้นะครับ เอาบัตรคืนครับ visitor นะ สองบัตร ขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ ของที่เออขึ้นทะเบียนรถแล้ว ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงแปดนาที เนี่ยทางเนี้ยมันไปทะเลได้นะโอ้ด้วยรถทัวร์จอดเต็มเลยนะ
อืม เออ